เอาละครับ ช่วงนี้กลับเข้ามาสู่การจับรางวัลนะครับมอบสิ่งดีกับทุกท่านที่มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนเราในวันนี้ที่หมู่บ้านรุ่งเรืองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตได้เรียนเชิญนะครับเจกพิบูลครับขึ้นมาจับรางวัลนะฮะขอเสียงปรบมือเจกด้วยนะครับ ทางทางด้าน ด้านนี้ด้านได้ไหมฮะได้ครับอ้าวมานะครับอ๋อสูตรก่อนนะฮะ รางวัลในรอบนี้นะครับ เยอะเลยนะฮะ เรามาลุ้นกันนะครับใครที่เตรียมตัวนะครับดูหมายเลขของท่านให้ดีนะครับสี่หมายเลขต่อไปนี้นะฮะ เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งกับเจกพิบูลด้วยนะครับอ้าว เจกวันนี้เหนื่อยไหมฮะสัมภาษณ์นิดนึงครับวันนี้วันนี้เหนื่อยไหมฮะ
ชื่นชมยินดี
อ่าเหนื่อยแต่ว่าในใจชื่นชมยินดีนะครับเห็นคนมามากมายอย่างนี้เป็นไงรู้สึกไงบ้างครับเจกครับ
ก็ดีใจมากครับที่ ท่านให้การสนับสนุนให้เกียรติเรา
เอาละครับตอนนี้ถึงเวลาต้องมอบรางวัลแล้วนะครับรางวัลแรกในรอบนี้จะเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับเครื่องเล่น ดี วี ดี นะฮะ อ่ามีลำโพงด้วยนะครับหนึ่งรางวัลกันครับเชิญครับ ใครจะได้ไปนะครับนี่นะฮะ ดี วี ดี นะครับได้แก่หมายเลขโอ้หมายเลขสวยมากเลยนะครับเจ็ดเจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ดสามตัวแล้วก็ห้านะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้า อยู่มายังครับ อ้าวเชิญครับเชิญครับพี่ครับ แหมวันนี้อาหารนี่ ถือว่าอย่างดีนะฮะ เห็นเดินผ่านไปเนี่ยผมก็มองตามตาเราห้อยเลยนะฮะ แหมกุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งที่อุดรเนี่ยใหญ่กว่ากุ้งที่กรุงเทพประมาณสี่เท่าอะฮะ แหมโต๊ะจีนหาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานต้องติดต่อนะฮะ ปลานี่นะเนื้อขาวสวยเนี่ยนะฮะ แม่เห็นแล้วอยากตักไปให้ครอบครัวที่บ้านกินบ้าง <laughs> อ้าวมาแล้วนะครับรางวัลนี้เครื่องเล่น ดี วี ดี แบบมีลำโพงนะครับสองด้านเลยลำโพงซ้ายขวาชนนั้นซ้ายและชนนั้นขวา แม่งานเจ๊กนี่มีเครื่องบินบินผ่านด้วยนะครับลงทุนมากๆเลยนะฮะวันนี้ ปรบมือหน่อยครับ เป็นงานแรกที่เรา จ้างเครื่องบินขับไล่วิ่งผ่านหมู่บ้านให้คึกโครมนะต่อไปครับ เตาสุกี้ พร้อมย่างบาร์บีคิวนะครับน้ำจิ้มไม่มีครับต้องทำเองนะฮะ มีแต่เตาให้อย่างเดียวนะครับได้แก่หมายเลข ศูนย์สามเก้าเจ็ดครับศูนย์สามเก้าเจ็ด มีไหมฮะ เอาละครับผมจะรอแป๊บหนึ่งนะฮะนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่มีจะขออนุญาตจับใหม่นะครับ อ้าวมาแล้วโอ้โหนิดเดียวแม่เมื่อกี้ลำโพงบังถ้าผมประกาศอีกนิดนึงนะโอ้โหเสร็จเลยนะฮะเข้าหมู่บ้านเลยนะฮะ ศูนย์สามเก้าเจ็ดนะครับเชิญครับ เป็นเตานะครับต้มซุกี้ก็ได้นะครับย่างบาร์บีคิวก็ได้ ทำได้หลายอย่างครับ นะฮะ รุ่นนี้ดีมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับมีไว้ประจำที่บ้านเวลามีเลี้ยงสังสรรค์มีงานวันเกิด birthday นะครับผมเปิดห้องน้ำใหม่ที่บ้านเนี่ยดีมากเลยเลี้ยงกันสนุกสนานเลยนะฮะอ้าวรับรางวัลครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ต่อไปเป็นพัดลมนี่นะฮะ ไม่ใช่ตัวที่ท่านเห็นอยู่ด้านด้านท่านตัวไหนฮะพัดลม ตัวนี้นะฮะอ่านะครับ พัดลมนะฮะนี่นะตัวนี้นะฮะแบบนี้นะครับมี สวยงามเลยครับมีปลั๊กเสียบนะครับไม่ต้องกลัวครับมีที่เสียบไฟด้านหลังนะครับประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะครับได้มาตรฐานนะครับ โอ้อ้าวหมายเลขเจ็ดหนึ่งสามสองครับ โอ้หลายคนอยากได้บอกที่บ้านมีตัวเล็กนะ อันนี้ตั้งพื้นก็ได้ตั้งโต๊ะก็ได้ถ้าโต๊ะแข็งแรงนะครับ หลายคนแบบอยากได้นะครับไหมฮะเจ็ดหนึ่งสามสอง อยู่ไหมครับ ไม่มีมาไหมฮะ โบกมือมีสองอย่างคือไม่ได้ ของข้าอ๋อคุณพี่ใช่ไหมฮะ อ๋อมาแล้ว เรียนเชิญนะครับ ทีนี้สวยเลยนะครับ ประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะครับอันนี้เป็นระบบสามใบพัดครับดีมากระบบการขับเคลื่อนใช้แรงจากภายในเครื่องนะครับดันออกมาให้เกิดลมเป็นลมที่บริสุทธิ์แล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยเหมาะมากสำหรับท่านที่รักสุขภาพ พัดลม ดีมากๆเลยนะครับผมมั่นใจดีมากเลย <laughs> ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เอาละครับพัดลมอ่า เจ้าหน้าที่ มีใครช่วยคุณพี่หน่อยไหมฮะหนึ่งคนนะครับเอาแบกไปไว้ที่บ้านเลยนะครับน้องๆครับ ต่อไปเป็นหม้อหุงข้าวครับอ่าหม้อหุงข้าว นี่ครับ ไม่ใช่ตะกร้าใส่เด็กนะครับหลายคนเอาไปใส่เด็กไม่ได้นะครับ เป็นหม้อหุงข้าวครับได้แก่ แปดศูนย์สี่ห้า เชิญครับ อ๋อไปห้องน้ำนะครับขอบคุณมากครับ มีไหมครับ จ๊ะเอ๋ ใช่ไหมฮะอ้าวใช่นะครับอ่าเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ หม้อหุงข้าว รุ่นนี้ได้หมดเลยนะครับตั้งเวลาได้หุงด่วน หุงด่วนมีข้าวสวยข้าวกล้องข้าวเหนียวข้าวต้ม ตุ๋นก็ได้นะฮะตุ๋นไม่ดีครับตุ๋นนี่หลอกลวงนะฮะ ทำเค้กก็ได้นะฮะ แหมเรียกว่าไปเปิดร้านเบเกอรี่ได้เลยแค่มีหม้อนี้หม้อเดียวและเป็นระบบหูหิ้วครับหิ้วไปไหนก็ได้นะครับเป็น สวยงามมากๆเลยนะครับอขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ต่อไปรางวัลใหญ่ๆขึ้นมาแล้วนะครับเป็นเตาไมโครเวฟครับ นี่นะฮะเตาไมโครเวฟนะครับ รุ่นนี้นะครับ ได้แก่หมายเลข เก้าห้าแปดศูนย์ นี่แบบนี้นะครับ น้องพิตตี้เรายกทีกล้ามขึ้นเลยนะฮะ เอาละครับเครื่องบินบินผ่านอีกแล้วนะครับแหม ที่หมู่บ้านนี้ทุ่มทุนสร้างจริงๆนะ เก้า เก้าห้าแปดศูนย์ใช่ไหมครับวิ่งมาแล้วนะครับ เก้าห้าแปดศูนย์นะครับดูใบเลขดีๆนะครับมาสองท่าน มีสองท่านหรือเปล่าครับ เก้าห้าแปดศูนย์นะครับ มีสองใบป่ะฮะ สองใบเลยครับ อ๋อสองเครื่องเลยนะฮะโอ้ผมใจหายนึกว่าผมต้องอ่อยเครื่องแล้วนะเนี่ย <laughs> สองเครื่องนะครับคนวิ่งมาก็ตกใจคนประกาศก็ตกใจครับ สองเครื่องเลยนะครับโอ้นี่เซอร์ไพรส์เลยนะครับอ่ามีเบอร์เดียวสองกันนะครับ อ่านะฮะนี่หนึ่งเครื่องก่อนนะครับรับก่อนนะฮะ อ่าใหญ่ไรอ่ามีเครื่องหนึ่งนะครับอ่า หนักนะฮะเดี๋ยวจะทีมทีมงานอ๋อไม่หนักเท่าไหร่นะโอ้เจ็บแข็งแข็งแรงนะฮะ ครับ อันนี้หนักนะฮะทีมงานช่วยนะครับ ไหวไหมฮะ เวลาเราได้อะไรเราจะไม่รู้สึกหนักถ้าเป็นของเรา เราจะรู้สึกมั่นใจแล้วก็ยกได้แต่ถ้าเกิดเรายกคนอื่นเราจะยกไม่ได้จะหมดแรงมันจะอ่อนแรงไม่ค่อยสบาย <laughs> เอา ต่อไปครับหมดเลยฮะ พัดลมอ่านี่ดีมากๆเลย คนที่รักสุขภาพต้องใช้รุ่นนี้นะครับ ผมว่าสุขภาพตลอดเลยนะฮะเป็นพัดลมเรียกว่า ดีฮะดีมากๆนะฮะมีรีโมทด้วยที่สำคัญนะครับ ได้แก่หมายเลขอันนี้มีอันนี้มีรางวัลเดียวใช่ไหมครับ รางวัลเดียวนะฮะโอเคครับ สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ ดีมากๆเลยนะครับ มีไหมครับสองหนึ่งหนึ่งเจ็ด ใช่ไหมครับ ที่เดินมาใช่ไหมครับ อ๋อมารับไมโครเวฟนะฮะ สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดใช่ไหมครับอ่า สวยนะฮะรุ่นนี้หลายๆบ้านก็ใช้นะครับ คนที่ดีไซน์นี่ได้ไอเดียมาจากการที่ไปตลาดหนองมนนะฮะเห็นข้าวหลามก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ สวยงามครับรูปทรงนะฮะแล้วก็เหมาะ สำหรับทุกๆครัวเรือนนะฮะมั่นใจใช้ พัดลมรุ่นนี้นะครับเป็นระบบสูญญากาศรอบทิศทางนะครับ อ่ารับรางวัลกันไปเลยนะครับเสียงปรบมือด้วยครับ อ้าวแล้วรอบรอบนี้นะฮะให้ เดี๋ยวเจกพักสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีรางวัลใหญ่ให้ขอเสียงปรบมือให้เจกพิบูลด้วยนะครับผม รางวัลรางวัลต่อไปกันเลยนะฮะเดี๋ยวเจกรอก่อนนะฮะเจกรอก่อนนะแป๊บหนึ่งนะฮะรางวัลต่อไปขอเรียนเชิญท่านอาจารย์พิษณุนาถนะครับเป็นผู้จับรางวัลและเป็นผู้มอบนะครับ เป็นวิทยุพร้อมลำโพงรวมหกชิ้นด้วยกันนะครับ อันนี้นะฮะใช่ไหมครับโอ้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญท่านอาจารย์จับแล้วก็ มอบพร้อมกับเจกเลยนะครับผม หนึ่งรางวัลนะครับวิทยุพร้อมลำโพงรวมหกชิ้นนะครับ หมายเลขสามใครมีสามนะครับสามนะครับ สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สละสิทธิ์ไหมครับ ไม่เสียงดังเลยครับไม่ ไม่ สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งยินดีด้วย ใหญ่มากเดี๋ยวขออนุญาตยืนตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้เจกยืนด้วยนะครับผม ตอนนี้เลยครับยินดีด้วยนะครับผมโอ้โหลำโพงด้วยนะฮะอ่าตัวเล็กตัวตัวตัวใหญ่เจ็บไว้นะ เอามอบทั้งชุดเลยนะครับแต่นี่มอบเป็นตัวอย่างนะครับอ่านะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมารับก็ได้นะครับเอาลำโพงไปตัวหนึ่งให้อุ่นใจก่อนนะฮะ เชื่อว่าถ้าไม่ครบชุดเราจะไม่เอาไปแน่ๆนะครับ ต่อไปครับขอบพระคุณท่านอาจารย์พิษณุนาถด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับรางวัลต่อไปขอเชิญคุณไพรัตน์นะครับคุณไพรัตน์นะครับได้ให้เกียรติขึ้นมาจับครับ ขอเสียงปรบมือคุณไพรัตน์ด้วยนะครับ เป็นตู้เย็น ตู้เย็นนะฮะ ตู้เย็นเป็นระบบฝาหน้านะครับ มีฝาบนแล้วก็ประตูหน้านะฮะประตูหน้า ไม่ใช่เครื่องซักผ้านะครับ สวัสดีครับรบกวนนิดนึงครับหนึ่งรางวัลครับตู้เย็นอ่าใครได้ไปนี่ดีเลยนะ เอาละครับท่านเลือกมาใบหนึ่งครับ อ่าน้องครับเอาละครับ หนึ่งรางวัลนะครับอ้าวได้แล้วนะครับ หมายเลข ที่ได้ตู้เย็นนะครับคือหมายเลข เจ็ด หก แปด เจ็ดหกแปดแล้วอะไรครับ เจ็ดหกแปดแปดครับ สละสิทธิ์ไหมครับ ไม่ นะครับยินดีด้วยครับผมก็พูด แซวเล่นนะครับแต่เชื่อว่าท่านคงไม่สละสิทธิ์เพราะว่าเป็นรางวัลที่มีคุณค่ามากแล้วใหญ่มากด้วยนะครับตู้เย็นนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับครัวเรือนทุกครัวเรือนนะครับต้องมีไว้ แช่น้ำคุณพ่อบ้านกลับมาเหนื่อยๆดื่มน้ำนะครับ แช่ผักแช่เค้กแช่อะไรเก็บไว้นานๆก็อาจจะเน่าได้รีบกินซะนะครับอย่าแช่ไว้นาน เชิญครับรับตู้เย็นเลยครับอ่า เสียงปรบมือด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆครับเดี๋ยวมารับนะครับห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณขอเสียงปรบมือคุณไพรัตน์ด้วยนะครับ รางวัลสุดท้ายรางวัลใหญ่สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะขอเชิญเจ็กจับเลยนะครับ นะฮะเป็น อันนี้นะครับนี่อยู่ตรงนั้นนะครับนี่ แอล ซี ดี สามสิบสอง นิ้ว นะครับผมได้แก่ใครครับ โอ้จับมาแล้วนะครับนี่เอาละครับ แอล ซี ดี นะครับเป็นทีวี แอล ซี ดี นะครับสามสิบสอง นิ้วนะครับได้แก่หมายเลข ขึ้นต้นได้เจ็ดนะครับ เอาแล้วหลายคนบอกฉันฉันหกฉันไม่ได้แล้วล่ะ เจ็ด สอง เอาแล้ว แต่รอสามอยู่ไหมครับ เจ็ดสองสองอ่า ใครมีเจ็ดสองสองบ้างครับยกมือให้ดูหน่อยครับเจ็ดสองสองอยู่ตรงโต๊ะไหนครับ แสดงว่าสงสัยด้านด้านฝั่งนู้นแน่ๆเลยนะฮะเจ็ดสองสองหก มีไหมฮะ อ้าวอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ เจ็ดสองสองหกนะครับเอาละฮะ ยินดีด้วยครับเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับ โอ้ดีใจแทนจริงๆเลยนะครับ นะฮะขอบพระคุณมากๆขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับเจ็ดครับแหมวันนี้งานต่างๆลุล่วงไปด้วยดีเห็นหลายๆคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะครับ